สวัสดีครับผม watford นะฮะจาก Channel watford Raptor นะฮะวันนี้นะครับ อยู่กับ Ford wildtrak 3.2 นะครับปี 2017 นะฮะ วันนี้เป็น part ที่ 2 นะครับ หลังจาก part แรกเนี่ยมาอัปเกรดชุดช่วงล่างนะครับ อัปเกรดชุดช่วงล่างจัดเต็มไปนะครับ แล้วก็วันนี้มาเปลี่ยนกระจกนะครับ ใส่ snorkel นะฮะของ Safari นะครับ แล้วก็มีถาดด้านบนนะฮะแล้วก็ เปลี่ยนไฟท้ายนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมพาชมนะครับ ตัวนี้เป็น Ford 3.2 นะครับ เครื่อง 5 สูบนะฮะ 200 แรงม้านะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้รอบก่อนแปลงไฟมาสแตงนะครับมาแล้วก็ใส่ชุดกันชน ของ Hamer นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนล้อนะฮะ เปลี่ยนล้อเป็น Fuel 22 นิ้วนะฮะ ติดตั้งสกู๊ปแรดนะฮะ ทำการยก 2 นิ้วนะครับ เปลี่ยนโช้คนะครับ เปลี่ยนโช้คปีกนกนะครับ อันนี้เปลี่ยนแบบ full option เลยนะครับ ใส่ล้อ 22 Fuel Off Road นะฮะ เป็น ล้อสโตกสีแดงนะฮะ ดำแดง candy นะฮะ เป็น 22 นิ้วนะฮะ ตัวนี้เป็นมิติความล้นของคันนี้นะครับ ประมาณ 5 นิ้วนะฮะ นี่นะครับ ยื่นประมาณ 5 นิ้ว แล้วก็ถ้ากระจกเดินมันจะเล็กไปหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็อัปเกรดกระจกเพิ่มนะฮะ เนี่ยโคมหน้าเปลี่ยนเป็น วางคีบมัสแตงนะฮะ ติดกระจังฟอร์ดนะฮะ มีไฟ LED ตรงนู้นนะครับ 3 อันนะฮะ ข้างล่างใส่กันแคร้งนะ สีแดงของ Hamer นะฮะ ชุดโช้คอัพนะครับ เป็น Profender 2.5 OEM นะฮะ ปรับ 8 ระดับนะครับ มี สปริงมาในตัวนะฮะ แล้วก็ปีกนกออปชั่นนะครับ สีแดงเหมือนกันนะครับ คันนี้แต่งเป็นธีมดำแดงนะฮะ แล้วก็วันนี้ก็ได้พ่นกันสนิมใหม่นะครับ สีดำเงานะเห็นไหม ตรงปีกนกล่างนะครับ ตัวนี้ อันนี้พ่นกันสนิมใหม่แล้วก็ เก็บรายละเอียดตรงชุดแต่งด้วยนะครับ ไม่ให้มันเลอะนะฮะ อันนี้เก็บงานดีมากนะฮะ ตัวนี้ใส่ snorkel ของ Safari นะครับ Made in Australia นะครับนี่เป็นทรงแบบ คล้ายๆงวงช้างอ้วนๆหน่อยนะครับ ตัวนี้เจาะจริงนะครับเจาะติดแก้มเลยนะครับมีน็อตอยู่ข้างหลัง4ตัวนะฮะแล้วก็ ตรงเสา A เนี่ย2ตัวนะฮะ นี่นะ กระจกเป็นของ Clear View นะครับปรับไฟฟ้าเหมือนเดิมนะฮะ ปรับไฟฟ้าด้านบนเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับแต่ข้างล่างเนี่ยปรับมือนะฮะ มีน็อต3ตัวแล้วก็มีปลั๊กนะครับตรงรุ่นนะฮะแต่ว่า ไอ้ตรงไฟเลี้ยวมันจะหายไป ปกติกระจกเก่าจะมีไฟเลี้ยวอยู่นะครับ ตัวนี้หายไปนะครับทำให้เราต้องแปลง รีเลย์ใส่นะครับนิดนึง เพื่อ ให้สัญญาณกระพริบไฟเลี้ยวข้างในเนี่ยมันเป็นปกตินะครับ ถ้าเกิดเราไม่แปลงเนี่ยสัญญาณมันจะเร็วนะฮะ สัญญาณมันจะกระพริบถี่นะครับเหมือนแบบ ไฟเลี้ยวขาดอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ต้องแปลง ให้สัญญาณมันเป็นปกตินะฮะ มีชุดกาดประตูนะครับไว้ลายนะแล้วก็นี่ บันไดออฟโรดของ Open End นะฮะ ตัวนี้ยก2นิ้วนะครับยก2นิ้วใส่ล้อโหดๆนะฮะอันนี้แล้วก็เราก็ได้ทำการ custom ตรงซุ้มล้อนะฮะนี่ให้มัน เลี้ยวได้นะครับปกตินะฮะ ตัวนี้เลี้ยวได้สบายฮะ เราแปลงเรียบร้อยนะฮะ ผลงานเราไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ นี่ชายของตัวกันโคลนยังอยู่นะฮะนี่เหมือนเดิมครับ เก็บงานเนียนๆนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะฮะ กล้ารับประกันนะ อันนี้เป็น part ที่2นะฮะ part ที่3ก็จะมาเปลี่ยนตัว roll bar ตรงนี้นะครับเป็น Open End แบบPredator นะฮะ เป็นทรง Predator นะครับเป็นเหล็กนะฮะ ลักษณะมันจะแหลมๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ pre-order ไป ประมาณ60วันเจอกันนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ต้องถอดออกนะครับถอดฝาออกอันนี้ออกอันนี้ออกนะฮะ อันนี้ต้องใส่ใหม่เพราะว่า roll bar ตัว Predator เนี่ยมันต้อง ใส่ liner ที่เป็นของ xlt นะหรือว่า ใส่ฝาครอบนะครับของตัว Raptor เนี่ยเอามาครอบอีกทีหนึ่งนะฮะต้องใช้ตรงนี้ที่มันใหญ่ขึ้นนะฮะ นะครับไว้ชมกันนะครับตัวนี้ต้องรื้อทิ้งกันหมดเลย2ชิ้นเนี่ยฮะฝาท้ายกับตัว sport bar นะฮะ อ่ะด้านหลังเปลี่ยนไฟท้ายใหม่นะครับเป็นทรงแบบทรงเดิมนะฮะแต่ว่าเป็นสี smoke หน่อยนะฮะ ข้างในเป็นไฟ LED นะครับ ติดตั้งฝาท้ายแบบ F150 นะฮะนี่นะครับ กันชนท้ายตัวนี้ตอนนี้ใส่ Hummer อยู่นะฮะนี่นะครับ เดี๋ยว อีก60วันก็จะใส่เป็นของ Open End นะฮะ ถอดออกหมดเลยแล้วก็ใส่เป็นตัวที่มันยื่นมาตรงนี้นะฮะโอบตรงนี้เลยครับ ตอนนี้ก็ใส่นี่ไปก่อนนะฮะ รอของนะฮะ คันนี้ใส่ซุ้มล้อ6นิ้วนะ อันนี้เป็นมิติความล้นนะฮะ อย่างโหดนะฮะคันนี้ ท่อเสียคันนี้ใส่ของ HK นะ HKS นะฮะปลายคาร์บอนนะ แล้วก็ช่วงล่างข้างล่างเนี่ยเราพ่นใหม่หมดเลยนะครับนี่ครับดำเงานะ พวกของแต่งเราก็ห่อหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่เลอะสีแน่นอนนะฮะ นี่นะครับอันนี้โช้คหลังนะครับ 2.5 OEM ปรับ 8 ระดับนะครับ sub tank ติดตั้งตรงนี้นะครับ นี่ครับปรับระดับตรงโน้นนะเห็นไหมฮะ เนี่ยชุดแชสซีแหนบเราพ่นหมดนะ เก็บงานอันนี้เหมือนแบบออกป้ายแดงเลยนะ นี่ล้อ Fuel Off Road นะฮะอเมริกานะ22 นิ้วนะครับตัวนี้ต้องสั่ง 60 วันนะฮะ พอดีอันนี้มีอยู่ในสต็อกอยู่แล้วนะครับดำแดงนะ แต่รู้สึกว่าถ้าเกิดเป็น120ก็จะมีในสต็อกนะฮะ120ยื่นประมาณนี้เลยนะครับจะมีในสต็อกอยู่ นะฮะ ด้านบนนะครับ มาติดตั้งถาดของ Hummer นะครับ ที่ออกใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้นะครับ อันนี้ติดตั้งได้ทั้ง รถที่มีราวหลังคาแท้นะครับถ้าราวหลังคาปลอมเลยต้องถอดราวหลังคาก่อนแล้วก็ มันต้องมาล็อกกับแถวๆตรงนี้นะฮะ หรือว่า ตรงหลังคาข้างบนจะมีร่องอยู่นะ ไอ้ถาดตัวนี้จะไม่รวมไฟด้านบน4ดวงนะฮะแล้วก็ไฟ light bar ยาวๆเนี่ยตรงกลางเนี่ยไม่รวมนะฮะ ราคานี้จะไม่รวมนะฮะอันนี้แยกกัน ตัวนี้เป็นมิติความกว้างของกระจกนะฮะ หล่อเลย อันนี้ลูกค้าเอาแบบมาจากฟิลิปปินส์นะครับ เป็นรถคันหนึ่งที่ ของฟิลิปปินส์ที่เขาแต่งมานะฮะ ก็ดูอลังการดีนะนี่นะฮะ อันนี้ยก2นิ้วเองนะครับ แล้วก็ทำการแปลงซุ้มล้อหน่อยนะ นี่เป็นดูด้านข้างเห็นไหมทรงมันจะแบบว่า ไม่สูงฮะ เห็นไหม ก็ดูหล่อเลยนะฮะ ปกติยางไซส์นี้ต้องใส่ ชุดยก4นิ้วนะฮะ ถึงจะสมส่วนแต่ว่า ตอนนี้มันกำลังฮิตนะฮะ ยก2แล้วก็ใส่ล้อแบบใหญ่ๆยื่นๆอะไรประมาณนี้ กำลังมานะครับกำลังฮิตเลย อีกอย่างก็ยก2ก็ ขึ้นลงง่ายครับ ถ้ายก4ก็ต้องเป็นแบบพวกบันได e-board ละนะฮะ นะครับยก4ก็ทำได้นะฮะ แต่การยก4เนี่ยมันจะ ค่อนข้าง ที่จะ maintenance บ่อยนะ เดี๋ยวนี้คนก็ไม่ค่อยจะยก4แล้วนะฮะยก2พอนะฮะ แล้วก็ใส่ล้อเข้าไป อันนี้ก็น่าจะใหญ่สุดแล้วสำหรับยก2นะฮะ แต่อาจจะยื่นได้มากกว่านี้นิดนึงนะฮะ อีกประมาณสักนิ้วหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ โดยรวมก็คันนี้ก็ดู หล่อๆนะครับขับไปไหนก็มีแต่คนมองนะก็ เดี๋ยวอัปเดตกันอีก part ที่3นะครับ น่าจะจบนะครับสำหรับการแต่งคันนี้ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ วันนี้ต้องขออนุญาต นำรถไปส่งให้กับลูกค้าก่อนนะฮะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ไว้พบกันใหม่สำหรับ part ที่3สำหรับคันนี้นะฮะ เดี๋ยวรอชมว่ามันจะโหดแค่ไหนนะหลังจากติดตั้ง roll bar open end กับกันชนท้ายนะครับ เดี๋ยวไว้อัปเดตกันต่อไปนะฮะ โอเค วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ